ເອີ ສະບາຍດີ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับสมาชิกครอบครัว Gano Excel วันนี้ผมเภสัชกรณัฐวัฒน์จิโรจน์พงศ์รับหน้าที่มาสัมภาษณ์นะครับ ท่านผู้ที่เราเรียกว่าถือได้เป็นบุคคลที่บริษัทนี้ต้องให้ความสำคัญเลยทีเดียวเพราะว่าท่านเป็นสมาชิกอาวุโสของเรานะครับก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะให้ท่านคุณหมอนะครับท่านเป็นนายแพทย์นะครับแต่ว่าจะให้ท่านคุณหมอเนี่ยได้แนะนำตัวของท่านสักนิดหนึ่งก่อนครับ
ອ່າ ສະບາຍດີຄອບຄົວກາໂນ ແລະ ແລະທ່ານຜູ້ຊົມທາງບ້ານທົ່ວໄປເນາະ ເອີ ຂ້າພະເຈົ້າແມ່ນ ອ່າ ດຣ ດາວອນ ເທບສຸວັນເນາະ ທີ່ວ່າເສຍຈົບສ່ຽວ ອ່າ ວິຊາຜ່າຕັດເນາະ ອ່າ ອ່າ ລົງເລິກທາງດ້ານລະບົບລະລາຍຖ່າຍເທເນາະ ແລ້ວກໍສຸກເສີນຜົງທອກເນາະ ທີ່ວ່າຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ມີໂອກາດໄດ້ຮຽນຈາກອາຈານຝຣັ່ງເສດເນາະ ແລະໃນຫັ້ນຂ້າພະເຈົ້າກໍມີໂອກາດໄດ້ໄປຝຶກໄປ train ຢູ່ປະເທດຝຣັ່ງເສດເນາະ ປະມານຫ້າຄັ້ງເນາະ ຄັ້ງລະສາມເດືອນເນາະ ແລະລ່າສຸດນີ້ກ່ອນຂ້າພະເຈົ້າຈະບຳນານນີ້ ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ເປັນຫົວໜ້າສູນມະເຮັງໂຮງໝໍມິດຕະພາບເນາະ ເປັນເວລາຢູ່ສິບປີເນາະ ສິບປີເນາະ ແລະຂ້າພະເຈົ້າກໍໄດ້ປົວພວກມະເຮັງນີ້ດ້ວຍຫຼາຍວິທີເນາະ ສ່ວນຫຼາຍຂ້າພະເຈົ້າຈະລົງເລິກໂດຍວິທີແບບພື້ນເມືອງເປັນສ່ວນໃຫຍ່ ເພາະວ່າມະເຮັງຄືພວກເຮົາຮູ້ນີ້ແຫຼະວ່າມັນມັນປົວຍາກ ມີແຕ່ກັນໄດ້ເນາະ ແລະໃນນັ້ນຈຸດພິເສດໜຶ່ງທີ່ຂ້າພະເຈົ້າຖືກເຊີນມານີ້ ຍ້ອນວ່າຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ໃຊ້ຢາ Gano Excel ເນາະ ຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ລາຍລະອຽດແລະຂ້າພະເຈົ້າຈະເວົ້າທີຫຼັງເນາະ
ครับ ท่านผู้ชมก็คงจะได้ทราบคร่าวๆแล้วนะครับว่าท่านด็อกเตอร์หรือว่าคุณหมอดาวอดเนี่ยท่านมีหน้าที่ในหน่วยของมะเร็งนะครับก่อนที่ท่านจะเกษียณอายุราชการนะครับทีนี้เราจะเริ่มเข้าสู่คำถามของเรากันเลยนะครับคุณหมอก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะให้คุณหมอได้เล่าให้พวกเราฟังนิดนึงครับเกี่ยวกับประสบการณ์ส่วนตัวของท่านที่มีต่อผลิตภัณฑ์เห็ดหลินจือของ Gano Excel ของเราว่าท่านเนี่ยใช้ยังไงประทับใจแบบไหน
ເນາະ <coughs> ໂດຍທົ່ວໄປແລ້ວເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າກໍສົນໃຈເລື່ອງປະເພດຢາພື້ນເມືອງມາຫຼາຍຫຼາຍຂະໜາດເນາະ ໂດຍສະເພາະພືດຜັກຕ່າງໆເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າກໍມັກທີ່ວ່າ หลายๆเอ่อเอ่อคืออยู่ประเทศลาวกับอันราชอาณาจักรไทยนะเขาทางอีสานนี่นะส่วนหลายเป็นการใส่สมุนไพรเนาะที่ว่าเป็นสารอาหารนะกินนะ
ครับ
และก็กินไปจังซั่นแหล้วเนาะบัดนี้แล้วก็มีการตลาดเนาะคือนาเบนนี่เนาะก็เลยมาพบข้าพเจ้าตอนนั้นข้าพเจ้าเป็นหัวหน้าศูนย์มะเร็งเนาะ
อืมคุณเบญชุติพร
เพิ่น คุณเบนสุทธิพรนะเออมาหาข้าพเจ้า
ครับ
แล้วเอามาให้ข้าพเจ้ากิน
ครับ
ข้าพเจ้าก็บ่อยากกินแหละเนาะของข้าพเจ้าบ่ลึงกินยาก็เป็นหมอเนาะเฮาบ่เจ็บแล้วบ่อยากกิน
อืมเอ๊ะแต่ว่ามันเป็นยาสมุนไพรเป็นยาสกัดตอนนั้นคุณหมอก็ยังยังมีความรู้สึกยังไม่เชื่อใจเท่าไหร่
นะ เออ เออ ยังบ่จะเชื่อใจปานใดเนาะ บัดนี้คุณเบนเนาะอาจารย์เบนผมมักเรียกเขาอาจารย์เบนมามาหาผม คุณหมอ ยาเดี๋ยวเอามาให้นี่ทานแล้วบ่เขาก็ว่าบ่บ่ทันกินบ่ทันกินเป็นหยัง เออจังน้อยกินเนาะแล้วก็มาสองเทื่อสามเทื่อประมาณเออเกรงใจเอ้ากินก็กินบัดนี้ผมเป็นหมอเนาะ คันสิกินหยังผมต้อง ต้องเชื่อเชื่อแท้ๆจะกินได้เนาะข้าพเจ้าก็เลย ไปเอาเลือดไปกวด
ครับ
เอาเลือดไปกวดกวดเคมีเนาะเบิ่งเบิ่งธาตุน้ำตาล
ครับ ครับ
ธาตุไขมัน
อืม
หน้าที่การมะขลังหน้าที่การของตับ
เม็ดเลือดต่างๆ ครับ
นะ และก็ สารอานาเกี่ยวกับอันเฮ็ดให้เป็นประดง
ครับ
ครับเจ้าแทงเลือดเรียบร้อยแล้ว
อืม
ข้าได้ผลกวดพาเบิ่งแล้วล่ะพาข้าพเจ้าเริ่มกินยา
ครับ
เพราะว่าอยากให้ อยากให้ ทานหมดทุกคนผู้ชมผู้ฟังให้มันมีประโยชน์นำอีกเนาะเพราะว่า
ครับ
ถ้าว่ายาตัวใดเป็นพิษแก่ร่างกายหรือมันบ่ดีหรือว่าบ่พิษหรือมันบ่ดีมันจะเฮ็ดให้หน้าหน้าที่การของตับ
ครับ อืม ครับ
ของตับของไต เนาะ หรือเบาหวานมันจะขึ้นโลด
อืม
จังซั่นข้าพเจ้าใช้อันนั้นเหตุผลที่ข้าพเจ้าแทงได้ก่อนหลังจากข้าพเจ้ามากินยาอันสิสิเอิ้นยาก็ได้หรือว่าเฮาเอิ้นว่าอาหารเสริมก็ได้
ครับ ใช่
ข้าพเจ้าอาจจะบ่มักว่าใส่คำว่ายา
ครับ
เพราะลางคนว่าเอายาข่อยบ่เป็นหยังกินให้หยังอันนี้อาหารเสริมที่ว่าเฮ็ดอยากว่าเพิ่มพลังก็ว่าได้เนาะ
ครับ
ข้าพเจ้ากินไปประมาณสามเดือน
ครับ
เออลืมบอกเว้าเว้าเว้าไว้ว่าอันน่ะเป็นว่ามีหยังเจ็บในตัวข้าพเจ้าคิดหาบ่ได้ล่ะครับข้าพเจ้าเจ็บอยู่โป้มือนี่เนาะเจ็บโป้มือนี่
อืม
เออโป้มือนี่
เป็นลักษณะคล้ายๆพังผืดหรือเปล่าครับ
เออเออ แม่นแหละอยากขายคือพังเปิดเจ็บตัวนี้
เพราะว่าคุณหมอเป็นหมอผ่าตัดนะครับ
เออเป็นหมอผ่าตัดเออแต่แต่แค่นั้นเป็นเบื้องซ้าย
ครับอื
<laughs> รู้สึกเจ็บตัวนี้บัดนี้ครับเจ้ากินอยู่ประมาณสามเดือนขึ้นเมื่อ
ม ครับ
ข้าพเจ้าลืมไปเลยนะอ้าวเป็นยังมันคือบ่เจ็บตัวนี้นะอันนี้นี่ก็เป็นตัวตัวตัวพิเศษที่ข้าพเจ้า
อืม
เฮ็ดให้มันสะดุ้งนะสะดุ้งตัวยาตัวนี้เนาะ
ครับ
และตัวสะดุ้งที่สองบัดนี้ครับเจ้าไปกวดคืนเนาะกวดคืนสามเดือนเลยแหละ ทุกอย่าง perfect หมดเนาะหมายว่าปกติอยู่ในสภาพปกติหมด
คุณหมอทานสองตัวนี้เป็นหลักเลยใช่ไหมครับตัวรากกับดอกหรือเปล่า
บ่บ่บ่แล้ว ในหลายเด้อตัวอย่างนี้อันนี้แม่นครับเจ้าแม่นเอาติดตัวประจำเนาะครับเจ้าจะติดตัวประจำตัวนี้เออ
อ่า ได้ครับโชว์ให้เราดูเลยครับ
เออเออ
คุณหมอใช้จริงตัวไหนบ้าง
อันนี้เป็นใส่ว่าเอาความจริงมาเว้ากันเนาะเพราะว่าไปใส่มาใส่นี่คือครับเจ้าจะเขียนเป็นโน้ตว่าเออเนี่ยเออมีตัวนี้เออ
ครับ อ๋อคุณหมอมีส้มแขกด้วยนะครับมีส้มแขก
ຕົວທີສອງນີ້ຕົວ ນີ້ ອ
อ๋อ แล้วก็คือตัวดอกก็จะเหมือนอันนี้เนาะ
ื ມ ຕົວ ນີ້ເອີ ຮາກ ເອີ
อ๋อ แล้วก็มีรากเหมือนกันนะครับ
ເອີ ຕົວນີ້ເອີ
มีสกาโน่ด้วยนะครับ
ເອີ ຕົວນີ້ ຕົວໃໝ່ອັນນີ້ເພິ່ນເອົາມາໃຫ້ <laughs> ເອົາ ໃຫ້ນີ້ອັນຕົວທາງ ໜ້ານີ້ແມ່ນແມ່ນແມ່ນທານ ປະຈຳ
อื ม อืม อ๋อ ครับ
ແລະຈະໃສ່ໃນນີ້ເພາະວ່າມັນມີຫຼາຍອັນເດ້ໄປທາງ ໃດກໍຈັບນີ້ມັນງ່າຍເນາະມັນມີມີ ສີ່ຂະໜາດເນາະແຕ່ທ່ານ ຕົວນີ້ຈັ່ງຊັ້ນຢາກຢາກເວົ້າໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມຟັງວ່າຂ້າພະເຈົ້າຖືກເຊີນມານີ້ບໍ່ແມ່ນເອີ້ນເຂົາເຈົ້າມາຂາຍມາຂາຍຢາເນາະອັນນີ້ຢາກໃຫ້ເຂົ້າໃຈແຈ້ງໆເນາະ
ครับ อ๋อ อืม ครับ
ຂ້າພະເຈົ້າເປັນໝໍຂ້າພະເຈົ້າມີໂຮງໝໍເອກະຊົນຂອງຂ້າພະເຈົ້າຂ້າພະເຈົ້າກໍ
อืม
ປົວພະຍາດທີ່ຄົນເປັນພະຍາດ
อืม
ແຕ່ຂ້າພະເຈົ້າມີຫຍັງແຕ່ຂ້າພະເຈົ້າກິນຕົວນີ້ເນາະກິນແຕ່ເລີ່ມກິນແຕ່ ສອງພັນສິບສີ່
อ๋อก็ก็ก็
ຈົນ ມາຮອດດຽວນີ້
หก ปีแล้วนะครับ
ຫົກປີ ຫົກປີ ແລ້ວກໍກວດເຊັກຕະຫຼອດ ປົກກະຕິຕະຫຼອດເນາະ
อืม อืม
ແລະຂ້າພະເຈົ້ານີ້ກໍອາຍຸສ່ຳນີ້ມັນກໍຫົກສິບປາຍແລ້ວ ມໍຊິຮອດເຈັດສິບແລ້ວເນາະຂ້າພະເຈົ້າປັດຈຸບັນນີ້ເນາະຂ້າພະເຈົ້າບຳນານແຕ່ຂ້າພະເຈົ້າຍັງຖືກເຊີນບັນດາທ່ານໝໍລູກສິດໄປຜ່າຕັດເນາະ
ครับ อ๋อครับ
ໄປ ຜ່າຕັດກ່ຽວກັບເນື້ອງອກນຳນີ້ແຫຼະ
ใน ใน ในลาวนี้ไหมครับหรือว่าที่ไหน
ເອີ ເສັ້ນເລືອດ ຢູ່ຢູ່ລາວນີ້ຢູ່ ລາວນີ້ຢູ່ໃນ ລາວນີ້ເນາະຢູ່ໃນລາວນີ້ແລ້ວກໍຢູ່ຕ່າງແຂວງຄືສະຫວັນນະເຂດນີ້ກໍໄປກໍໄປເນາະໄປກໍຖືວ່າຂ້າພະເຈົ້າເຫັນເຫັນວ່າເນາະໝູ່ລຸ້ນດຽວກັນຫັ້ນນະ ໝູ່ລຸ້ນດຽວກັບຜົມນີ້ເຂົາກາໜຶ່ງແລ້ວເຂົາກໍພັກຜ່ອນແຫຼະ ມືຍັງເຂົາກໍສັ່ນໝົດສັ່ນໝົດສັ່ນຈັ່ງຊີ້ນະ ຄືຂ້າພະເຈົ້າຍັງ ຍັງນິ່ງຂ້າພະເຈົ້າກໍໂຊກດີເນາະ
อยู่ในลาวนี้นะ ครับ ครับ อ๋อ อ๋อ
ຂໍໂທດຫຼາຍໆບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາມາໂຊນັ້ນໂຊນີ້ແລະຂ້າພະເຈົ້າມາເຫັນວ່າຂ້າຂ້າພະເຈົ້າບໍ່ໄດ້ກິນຫຍັງພິເສດກໍເຫັນແຕ່ ກິນຕົວນີ້
ครับ อืม
ເນາະອັນນ່າຕົວພິເສດຫັ້ນສ່ວນຫຼາຍມັນຕົວບໍ່ຢາກປານໃດເນາະຢູ່ຢູ່ສັງຄົມຫັ້ນຂ້າພະເຈົ້າກໍບໍ່ເວົ້າຕົວຢ່າງມາເຮົາກໍຈະໄປດື່ມຫັ້ນດື່ມນີ້ມັນກໍກໍຖືວ່າບໍ່ດີເນາະມັນ
แต่ก็มีเห็ดหลินจือช่วยล้างพิษ <chuckles>
ທຳລາຍ ແຕ່ມັນ ມີອັນນີ້ ອັນນີ້ກໍເລີຍມາຄິດ ວ່າກໍຍັງຄືເກົ່າຢູ່ເນາະກໍ ຈະວ່າແມ່ນຕົວນີ້ມັນລ້າງພິດໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າເນາະຈຶ່ງວ່າ ຂ້າພະເຈົ້າເລີຍສົນໃຈ ສົນໃຈແລ້ວກໍເວົ້າໃຫ້ໝູ່ຫຼາຍຄົນຢູ່ເນາະໝູ່ຫຼາຍຄົນ ຫຼາຍຄົນກໍຊີມນຳກິນນຳເນາະ
ครับ อืม ครับ อืม ทีนี้อยากจะให้คุณหมอเล่าถึง อันนี้เมื่อกี้ประสบการณ์ส่วนตัวผ่านไปแล้ว
ຄັບຄັບ
คราวนี้เป็นประสบการณ์ที่นำเอาเห็ดหลินจือเนี่ยไปบอกต่อกับอาจจะเป็น เอ่อ คนไข้ของเราที่เขามีโอกาสได้ใช้หลินจือร่วมกับวิธีการรักษาแผนปัจจุบัน
ຄັບ ຄັບ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นดีอย่างไร
ໄດ້ເວົ້າກັບຫຼາຍໆຄົນນະເນາະວ່າອັນນີ້ນີ້ໂຕລິນຈືນີ້ນະຂ້າພະເຈົ້າກໍໄດ້ຄົ້ນຄວ້າເນາະໄດ້ເບິ່ງຄືນແລະ ຂ້າພະເຈົ້າໂຊກດີໄດ້ຖືກເຊີນໄປ ຢູ່ບ່ອນຟາມເນາະຟາມທີ່ໃຫຍ່ລະດັບໂລກເນາະ ຟາມຫັ້ນເນາະ
ครับ อืมที่รัฐเคดามาเลเซียนะครับ
ເອີ ເອີ ຢູ່ຫັ້ນແຫຼະເນາະທີ່ວ່າທີ່ວ່າເຈົ້າຂອງຟາມຫັ້ນເນາະ
ครับ
ຄຸນນະພາບເພິ່ນຢາກວ່າເພິ່ນເພິ່ນດີຫຼືບໍ່ດີຄືໃດກໍບໍ່ບໍ່ຊ່າງວ່າ
อ่า
ແຕ່ວ່າລັດອານາປະທານຂອງວາຕິກັນເນາະສາສະໜາອັນກາໂຕລິກຫັ້ນນະເນາະວາຕິກັນໄດ້ມອບຫຼຽນໃຫ້ທີ່ຫົວໜ້າສູນເພິ່ນເນາະທັງໆທີ່ເພິ່ນບໍ່ແມ່ນອັນນ່າກາໂຕລິກເນາະອັນນີ້ ครับเจ้าອັນນີ້ມັນ ມັນມັນກາຣັນຕີຫຼືວ່າ
ใช่ ใช่ ครับ
ຢັ້ງຢືນວ່າເພິ່ນເປັນໜຶ່ງ
อืม
ທີ່ວ່າດີແທ້ສາເທົ່ານັ້ນແລ້ວຄັບເຈົ້າກໍໄດ້ເຂົ້າໄປເບິ່ງຢູ່ຫ້ອງແລັບເພິ່ນເນາະແມ່ນ ເພິ່ນໄດ້ມັນບໍ່ແມ່ນວ່າພື້ນເມືອງທົ່ວໄປ
อืม
พื้นเมืองที่ว่าเอาวิทยาศาสตร์มามายั่งยืนมายั่งยืนบ่เป็นบ่แม่นสมใดบ่เป็นสมมันน่ะ
ครับ ใช่ ใช่ มีการทดลองมีการสกัด
พยานมายั่งยืนทดลองว่ามันมันได้ดีคือได้ไดแม่นบ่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 มีพิษมีภัยเนาะ
ครับ อืม
แต่ว่าข้าพเจ้ากินมาแล้วก่อนไหนเนาะกินมาแล้วจะไม่เห็นว่าโอ้สะพ่อว่าข้าพเจ้ากินกลับมามันบ่มีปัญหาหยังเนาะก็แม่นย้อนว่าเพิ่นกวดกาหมดแล้วเราเพิ่นกวดกาหมดแล้วจังซั่นว่าครับข้าพเจ้าก็เลยว่า
อืม ครับ
ยาสมุนไพรพวกนี้แม่นยาสมุนไพรชั้นสูง มันจะบ่เป็นพิษเนาะก่อนอื่นมันบ่เป็นพิษเฮาสามารถกินได้หลายเนาะหรือกินธรรมดาก็ได้มันบ่เป็นพิษมันคืออาหารเฮากินหลายก็อิ่มซื่อๆเนาะ
ครับ ครับ ครับ
จังซั่นแหละมันข้าพเจ้าจึงบอกว่าบอกกับหลายๆคนว่าเฮาสามารถกินควบกินควบกับอันน่ะยาประเภทอื่นได้
อืม
เนาะก็ก็คือเฮากินข้าวแล้วเฮากินยาได้นะอันเดียวกันเฮากินยาประเภทอื่นของยาวิทยาศาสตร์นะตัวอย่างว่าพวกความดันบ่เบาหวานบ่หรืออื่นๆนี่แล้วเฮาก็กินตัวนี้สมใส่เนาะตัวนี้มันจะ
อืม อืม
ฟื้น
มี มีคน
ฟื้น
คนรู้จักของคุณหมอ หรือว่าเป็นญาติ หรือว่าเป็นคนไข้ของคุณหมอไหมครับ ที่เขาอาจจะกินยาแผนปัจจุบันอยู่ด้วย แล้วก็ทานเห็ดหลินจือของเราด้วย
เออ
แล้วก็ดีขึ้น
ก็แม่เนาะเป็นแม่
อ๋อ
แม่
ครับ
คุณแม่เลยนะเออเป็นแม่
อายุเท่าไรแล้วครับ?
แม่นี่แล้วก็แปดสิบเจ็ดปีแล้วเนาะ
โอ
เออ้ให้เพิ่นเพิ่นเพิ่งกินเนาะเออเพราะว่ายาอื่นนี่ก็บ่กล้าเพิ่นกินเพราะว่าตัวเองกินแล้วเนาะ
แปดสิบ ครับ
ฝากให้เพิ่นกินและอธิบายเพิ่นฟังให้เพิ่นกินเนาะให้เพิ่นกินมีสองอย่างให้เพิ่นกินอันนั้นนะตัวอันนั้นนะหากกับอันนั้นนะกับตัวเขียวนี่เออกับตัวเขียวนี่เออสองอย่างนี่เออ
อืม ครับ นี่รากและสกาโนปลาไหลเผือกสกัด
เออกินเช้าก่อนแลงก่อนเช้าก่อนแลงก่อนเนาะ
อืม
เออเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยู่ดีเนาะก็สิพยายามเอาให้เพิ่นได้กินตลอดไป
อืม อันนี้ยืนยันได้ขนาดคนสูงอายุขนาดใกล้
เนาะ เออ
เก้าสิบ ปีนี่ยังทานปลอดภัยนะ
แปดสิบเจ็ดปีเออเพราะว่าเพิ่นกินเพิ่นก็รู้สึกว่าดีเพิ่นก็รู้สึกว่าดีเนาะก็บ่ได้ว่าหยังเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เจ็บหยังดอกเป็นหยังจะให้กินแปลว่าเฮาคิดว่าให้เพิ่นมีพลังเพิ่มพลัง
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าคนเฮานี่ควรป้องกันก่อนเนาะหลายๆคนที่ว่าผมแนะนำให้กินบ่อาจจะเป็นกินอะไรคือคือสารอาหารนี่เขาคิดว่าคุณหมอบ่ได้เป็นหยังกินเฮ็ดหยังผมก็พยายามอธิบายอยากให้ท่านผู้ชมทั้งหมดได้เข้าใจว่าอย่าสิท่าให้เป็นเพราะว่าเฮาบ่มีเครื่องอะไรคือรถนี่เนาะเออมันดังมันค้อนมันควันเออแปลว่ามันอยากเครื่องอะไรมันอยากเสียแล้วเฮาต้อง
อืม ครับ
เฮาไปเปลี่ยนได้
อืม
คนนี่ครับมันควันมันค้อนคือรถท่านบ่มีเครื่องอะไร
ครับ
มีแต่คลำกินอันนี้ก็บ่ได้กินอันนั้นก็บ่ได้
อืม ใช่
เออไปไปไปไกลก็บ่ได้คลำอยู่กับเตียงเบิดโอกาสแล้วจังซั่นครับเจ้าอยากเน้นตัวนี้นี่นะว่าใจสิคิดผิดผ่านมาคนคิดผิดเบิดกับผมนี่นะหมู่ผมเพื่อนผมนี่นะผมบอกให้บ่แม่นแต่ยานี่ได้ต้นยาหลวงนะเบิ่งแทกทั้งช่วงทั้งหลวง
อืม อืม
ถ้าให้ว่าอาการแสดงออกว่าข่อยบ่มีอาการแสดงออกให้ข่อยกินหยัง
อืม
อ่าถ้าหมอดาวอนจะเป็นบ้าบ่จะบ้าบ่จะมีแฮงแต่ข่อยบอกพวกทหารเสียชีวิตหมดแหละที่เว้าที่ต้านกับอันหมอนี่เนาะจังซั่นแหละครับเจ้าก็ยังเหลือหมู่ที่บ่หลายปานใดแต่ว่าเน้นให้เข้าใจว่ายาใจมีอาการเกิดขึ้นก่อนเป็นเมื่อยมึนเมาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเขาว่า
อืม อืม อืม
ต้องให้ปกติปกติตลอดเนาะ
อืม เราอาจจะเคยได้เห็นนะครับที่ผมเคยนำเสนอเป็นกรณีศึกษาตัวอย่างของน้องโบยนะครับที่เป็นเอ่อเหมือนเป็นมะเร็งที่หลังจอประสาทตาใช่ไหมครับคนนั้นแล้วก็คุณหมอดาวอนก็ได้ให้ความช่วยเหลือนะอันนั้นก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับที่คุณหมอท่านได้เอาผลิตภัณฑ์ของกาโน่เนี่ยเสริมเข้าไปกับการรักษาในรูปแบบแผนปัจจุบันนะครับ
อืม แม่นแหละแม่นแหละอ่า ครับ
ทีนี้คำถามต่อไปผมอยากให้คุณหมอช่วยเล่าให้พวกเราฟังนิดนึงเกี่ยวกับมุมมองนะครับของสปปลาวที่เขามีต่อสมุนไพรรวมถึงเห็ดหลินจือของกาโน่ว่าเขามองว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ช่วยเขาได้มากน้อยแค่ไหนยังไง
อื ม เนาะก่อนสิตอบคำถามตัวนี้เนาะของทาง
ครับ
พิธีกรคนนี้เนาะข้าพเจ้ายังมีอยากยกอีกเนาะนอกจากน้องโบยนะ
อ่า
อยากยกอีกผู้หนึ่งแม่นท่านหมออยู่โรงหมอมิตรภาพเอาขอบอกสิแต่บ่บ่ขอบอกชื่อเนาะเป็นผู้หญิง
ครับ อืม
อ่าท่านหนึ่งเนาะหมอเป็นท่านหมอผู้หญิงท่านหนึ่งและ
ครับ
มีปัญหานม
อืม
อ่ามีปัญหาเรื่องมะเร็งอยู่นมนี้
ครับ
มะเร็งตัวนี้นี่บ่แม่นว่า กวดแต่อยู่ลาวเนาะอยู่ลาวเฮาก็ก็เก่งก็เก่งก็กวดได้แต่ว่าเพื่อ
ครับ
confirm
อืม
ว่ามะเร็งแท้บ่ขั้นใดแท้
อืม
เฮาส่งไปกวดอยู่ประเทศไทยอีกตื่มเพื่อเอาสองอันมายั่งยืน
ครับ อืม
ก็แม่นมะเร็งแท้เนาะ
ครับ
กวดอ่าอิมมูโนเคิร์ดอิมมูโนราคาก็อยากสูงหน่อยอิมมูโนหมายความกวดลึกเข้าไปในพุ่นเนาะบ่แม่นกวดแบบอนาปัตทั่วไปหรือว่าเขาเอิ้นกายพยาธิทั่วไป จังซั่นผู้หญิงผู้นี้นี่เป็นคนประสาทเนาะ ก่อนข้าพเจ้าสิผ่าตัดนี่ตั้งอ่าความดันของเลือดมันถีบก็อยู่ฮอดยี่สิบจนฮอดสองร้อยเกือบผ่าตัดบ่ได้จะคอยวางยาวางยา
โอ้โห
เราย้านหลายเนาะจังซั่นแหละเลยบ่เอาบ่ให้เราฮู้เนาะตัวนี้มีแต่หมอฮู้กับญาติ
อ่า
ว่าเราเป็นมะเร็งแท้
ครับ
เนาะ หลังจากนั้นข้าพเจ้าก่อนแล้วสิสิมาผ่าตัดข้าพเจ้าแล้วเราได้กิน ยา อาหารเสริมเห็ดหลินจือก่อนเนาะกินเห็ดหลินจือก่อน
อ๋อ
อันนี้เอาความจริงมาร่วมกันเนาะ
ครับ
มันอยากให้อยากให้นักเรียนตื่มนะ แล้วเราก็กินเนาะกินแล้วครับจะก็พาออกหมดพาออกหมดเลยหลังจากเราแล้วก็ตั้งช่วงแล้วก็ถีบขึ้นความดันเด้อตั้งช่วงเนาะถีบขึ้นจนฮอดหนึ่งร้อยหกสิบ
ครับ
แปดสิบ
อ่าอ่า
อ้าววันนี้ผมอยากหายเนาะ คอยเอาพยาธิออกจากตู้เจ้าเจ้ากังวลยังอีกบอกสินะ
อ๋อ
เราก็เลยคอยว่าเจ้ามืดพยาธิเนี่ยเจ้าย่านหยังเนื้องอกหายเนื้อหายเพราะผู้เกี่ยวคิดว่าตัวเองเป็นมะเร็งเป็นมะเร็งที่จริงก็เป็นมะเร็งแท้แต่ว่าเฮาบ่บอกเจ้าบ่ได้เป็นหยังนะเจ้าดีเลยนะเนาะ แต่ว่าข่อยมีแต่บอกเออมีแต่น้องหันต้องกินยาตู้เจ้าเคยกินนี่มาเพราะผมคิดแล้วว่าต้องกินอาหารเสริมตัวนี้
ครับ
แล้วก็กินตัวนั้นมาแต่ว่าตัวนั้นอย่าลืมเด้อว่าขั้นสามไปเลยขั้นสามแล้วเนาะขั้นสามเนี่ยเอาออกแล้วตัดออกหมดนี่แล้วเขาก็เอา
อืม ต่อมน้ำเหลือง
ตอมตอมน้ำเหลืองอยู่ใน
เอาออก
รักแร้นี้ออกอีกเออ
อ๋อครับ
มาฮอดปัจจุบันนี่นะ เรายังมีชีวิตอยู่
อืม
เออแต่ว่าสิ่งที่จะขาเราถามว่าเราหูเป็นเราเป็นมะเร็งปุ๊บตอนนั้นเราสิเราสิเสียชีวิตจังซั่นมาฮอดเดี๋ยวนี้ก็บ่มีก็ปิดลับเลยเนาะก็บ่มีแล้วก็ยังอยู่อยู่
อืม จนตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหรอครับ
หมอเราบ่ฮู้เราบ่ฮู้เลยบัดนี้อยากอยากเอาเรามาโซ่มาเว้า
อ๋อเหรอ
ก็บ่กล้า
ใช่เพราะเดี๋ยวจะไปรู้ว่าเขาเป็นมะเร็ง
เพราะว่าเราสิฮู้ว่าเราเป็นเป็นจังได๋เราตู้มลงหั่นเออเราเป็นมะเร็งอีกจังเราเราเราดีแหละจังว่าหลังจากอันนั้นทางพิธีกรสัมภาษณ์เฮาเฮาสิโทรหาเราตึงนี้สิต้องคุยกันนะทุกสิเป็นจังได๋สบายดีนะเพราะว่า
อ๋อ ครับ <laughs> เออ
เดือนหนึ่งสองเดือนก็เพราะว่าผ่านมานี่ปีนึงแล้ว
อืม
ถ้าว่าคนบ่มาเฮงแท้ๆที่บ่ได้กินยาปีนึงนี่แม่นขอโทษเนาะเพิ่นอาจจะขึ้นสวรรค์ไปแล้วเพิ่นบ่ได้อยู่นำแล้ว เนาะบัดนี้ต่อคำถามที่เพิ่นเว้าว่าสปป.ลาวเฮานี่นะประชาชนทางนี้นี่มีความเชื่อมั่นคือแนวใดเนาะ
ครับ ครับ อืม อืม หรือว่าให้การสนับสนุนแค่ไหน
อันนี้เออให้การสนับสนุนคือแนวใดเนาะคือข้าพเจ้าก็ได้ได้เว้ากับหลายคนเนาะได้เว้ากับหลายๆคนว่า
ครับ
เดี๋ยวนี้นี่เฮ็ดดินจือหลายโฆษณาออกในทีวีของประเทศไทยนี่ดินจือแดงบ่แล้วก็สมุนไพรต่างๆหลายอันเนาะซื้อหนึ่งแถมสองก็มีเออซื้อสองแถมห้าเป็นหลายอันนะมาโฆษณานี่ข้าพเจ้าก็ ก็บอกไว้เนาะข้าพเจ้าก็บ่กล้าเชื่อบ่กล้ากินเพราะว่าข้าพเจ้ากินตัวที่เขาซื้อดีแล้วไปยังเขาสิเขาสิเปลี่ยนออกเนาะจะไปยังสิเปลี่ยนออกเขาก็ถือว่าที่สุดแล้วบัดนี้นี่เขาต้องตั้งคำถามบนนี่ว่าข้าพเจ้าได้เว้าเลยเด้เนาะแล้วจังสิว่าว่าความการสนับสนุนสิมีส่ำใด
ครับ อืม
เฮ็ดจือเข้ามาประเทศลาวนี่ ยี่สิบสองปีเนาะคันแม่นเออเออหรือว่าเออยี่สิบสองปียี่สิบสองปีแล้ว
อ๋อยี่สิบสองปีแล้ว ครับ
ยังยืนได้เท่าปานนี้
ครับ
สมัยนั้นเขาข้ามมาดูเฮือแจวเนาะบ่มีหยังเบิดนะ
<laughs> เหรอครับ
เออแล้วก็ทางก็ทางแดงดินแดงอันนี้ประวัติเนาะข้าพเจ้ากินหกปีแต่ว่าข้าพเจ้าสืบขึ้นนะข้าพเจ้ากินหยังข้าพเจ้าต้องฮู้ประวัติของมันเป็นหยัง
เออ เพราะว่าจริงๆก่อนหน้าคุณหมอก็มีคุณหมอท่านอื่นที่ท่านทานมาก่อน
ค่ะ เอออย่างน้อยเพิ่นสิเอิ้นมาเพิ่นสิมาสัมภาษณ์ให้ฮู้นำเออ
<laughs> เราจะไล่สัมภาษณ์ไปเรื่อย
เออสิสัมภาษณ์ไป แล้วบัดนี้นี่ ตัวอื่นนั่นขึ้นมาประมาณสองปีสามปียุบ
ๆครับ
อ่ายังกินก็ห้าปียุบเพราะว่ากินเข้าไปมันบ่ได้เนาะ
อืม
มีแต่แถมกับกับจ้างกันเว้าซื่อๆเนาะ
ครับ
จังซั่นแหละมันจะบ่ได้ผลเนาะจังว่าปัจจุบันนี้ข้าพเจ้านี่ก็ เห็นว่ายังหลายๆคนลาวนี่แปลว่าอยู่ในกลุ่มของอันน่ะ ที่ว่ายังหลายสมาชิกเพิ่นสิสืบสัมภาษณ์เพิ่นจะมีรู้ทีมรู้หยังของเพิ่นเนาะอันนี้ข้าพเจ้าก็บ่ฮู้หลายดอกเรื่องการตลาดเพิ่นนี่
ครับอืม
ก็ได้ยินว่าเขาเจ้ากินหลายได้เขากินหลายเนาะ
อืม
แต่ว่าของข้าพเจ้านี่ก็บ่หลายมีแต่ว่าเป็นเพื่อนเป็นหยังหั่นเนาะ
อืม
ไปสิกินกินไปจังเทื่อมันก็ตัดออกเนาะข้าพเจ้ายังสิเบิ่งขึ้นก่อนเพราะว่าระดับของเขาเจ้าชีวิตการเป็นอยู่เขาก็ดีนะลางเทื่อเขาก็บ่อยากสนอยากหยังอันนี้ข้าพเจ้าก็อย่าข้าพเจ้าจะไปเว้ากับผู้ที่สนใจข้าพเจ้าจะอธิบาย
อืม
สิตั้งคำถามกับคนคนทั่วไปถามข้าพเจ้าข้าพเจ้า คิดว่ามันดีเนาะแต่ว่าเฉพาะข้าพเจ้านี่เห็นว่าคนลาวที่กลุ่มที่ข้าพเจ้า อันนั้นนะฮู้จากทีมงานหรือว่าน้องๆที่ข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าแก่กว่าหมู่นะอยู่ใน <laughs> อยู่อยู่ในกลุ่มกินได้จือนี่นะ
อืม
ก็เลยเว้าอธิบายช่วยอธิบายเขาฟังเนาะช่วยอธิบายเขาฟังมีแต่ข้าพเจ้าอยากเว้าตัวนี้เนาะอันผู้ที่บ่ทันกินนะหรือว่ายังลังเลนี่นะข้าพเจ้าอยากว่าจังซี่
อืม
ເພາະວ່າຢາເຫັດລິນจือນີ້ເນາະ ເຫັດນີ້ນະ ເຮົາເວົ້າບໍ່ແມ່ນແຕ່ລິນจือดอก ເຫັດຫຍັງກໍຢາ ເປັນຄຸນແລະໂທດ ມັນຈະ ມີພະລັງແຮງສູງ ໃຫ້ບອກຕົວຢ່າງວ່າຢູ່ໃນຊົນນະບົດບ້ານເຮົາ ອາດຈະແຖວອີສານຢ່າງນີ້ນະ ນີ້
อืม ครับ
ເບື່ອເຫັດຕາຍກໍແມ່ນຍ້ອນເຫັດ ດີກໍແມ່ນຍ້ອນເຫັດ ຈັ່ງຊັ້ນຄືລິນจือນີ້ມັນມັນມັນເປັນເຫັດໜຶ່ງທີ່ມັນຄັດອອກມາ ຄັດຈອດມາ ແລ້ວກໍເພິ່ນສັງເຄາະເນາະ ຮາກ ແລະດອກຫົກສາຍສາຍພັນ ອັນນີ້ຕາມ
ครับ ครับ
ຕາມເພິ່ນບອກໃຫ້ຟັງນີ້ນະ ແຕ່ຂ້າພະເຈົ້າກິນເບິ່ງນີ້ ອັນນີ້ອັນນີ້ມັນມັນປອດໄພທີ່ສຸດເນາະ ແຕ່ວ່າເລື່ອງອ່າບາງຄົນກໍອາດຈະເຂົ້າເຖິງບໍ່ໄດ້ ກໍຊິແມ່ນຍ້ອນລາຄານີ້ແຫຼະ ລາຄານີ້
<laughs> ครับ
ເອີ ຈັກຊິເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ຂອງດີລາຄາຖືກນີ້ມັນກໍ
อืม
ເປັນໄປໄດ້ຍາກເນາະ ມັນກໍ ຕ້ອງ
ใช่ครับ
ເອີ ກໍໃຊ້ວິຈາລະນະຍານເບິ່ງກັນແຫຼະເນາະ ມັນຊິເຮັດຈັ່ງໃດ ອັນນີ້ກໍຢາກກໍຍັງຊິເວົ້ານຳພວກເພິ່ນຢູ່ວ່າເຮັດຈັ່ງໃດ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍມີໂຄງການຊ່ວຍເຫຼືອຜູ້ທຸກຍາກແທ້ໆຫັ້ນ ທຸກຍາກທີ່ວ່າມີຜົນເນາະ ມີຜົນມີເຈັບ ມີການເຈັບເປັນນີ້ເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ຊ່ວຍເນາະ ທາງ C C E O ເພິ່ນນີ້ເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ເຫັນໄດ້ເນາະ ກັບຄວາມຈຳເປັນທີ່ວ່າອາດດ້ານເສດຖະກິດບໍ່ພຽງພໍແຕ່ວ່າ ຢາກໄດ້ປົວ ເພິ່ນກໍໃຫ້ ເພິ່ນກໍໃຫ້ຢູ່ເນາະ
ครับ แต่อันนี้ผมเสริมคุณหมอนิดนึงนะครับ ก็คือบริษัทเราก็มีผลิตภัณฑ์หลากหลายขนาดหลากหลายไซส์ อย่างอันเนี้ยก็คือเป็นชุดใหญ่
ອືມ
แต่เราก็จะมีชุดเล็กด้วย
ເຈົ້າ ເຈົ້າ
นะครับ แล้วก็จะมีสำหรับคนที่เขาไม่ได้ป่วยมากอาจจะแค่อยากดูแลสุขภาพ
ອືມອືມ ແມ່ນແຫຼະ ເອີເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ
เราก็จะมีเห็ดหลินจือที่เราผสมลงไปในเครื่องดื่มนะครับกาแฟโกโก้พวกนี้อันนี้ก็สำหรับคนที่คือเขาแค่อยากดูแลสุขภาพ
ເອີ ເອີເອີ ເອີເອີ ເອີ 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 ເອີ
นะก็จ่ายน้อยหน่อย
ເອີ
นะครับก็
ໂອ້ ດີດີ ເອີແມ່ນ ແລ້ວເອີ ເອີເອີ ເອີເອີ ເຈົ້າເຈົ້າເຈົ້າ ດີຫຼາຍ ດີຫຼາຍ
มีหลายระดับให้เราเลือกนะครับนะ ทีนี้อย่างในส่วนของรัฐบาลลาวเนี่ยเอ่ออันนี้อันนี้บริษัท Gano Excel เนี่ยเราเคยเข้าร่วมนะครับในการประชุมแพทย์พื้นเมือง
ແມ່ນແຫຼະ
ที่ที่สปปลาวเนี่ยถึงสามครั้งแล้ว
ອືມ ແມ່ນ
นะครับแล้วก็ผมก็มีความมั่นใจว่าจริงๆรัฐบาลลาวก็ค่อนข้างตอบรับดีเลยทีเดียวสำหรับยาตัวนี้ อยากให้คุณหมอเล่านิดนึงครับว่าในมุมมองเนี่ยในในเวลาเนี้ยกรมการแพทย์พื้นเมืองหรือว่าผู้ใหญ่ที่เขามีส่วนรับผิดชอบเรื่องนี้เขาสนใจมากน้อยแค่ไหน
ອືມ ເນາະ ອັນນ່າ ຕາມທີ່ຮູ້ຈັກເນາະ ກໍຄືຄັນພິທີກອນເພິ່ນເວົ້ານີ້ແຫຼະເນາະ ເພິ່ນມີກອງປະຊຸມໃຫຍ່ເນາະ ລະດັບປະເທດເນາະ ທີ່ ວ່າມາລົມກັນໝົດທຸກຄະ ອ່າ ທຸກສາຂາເນາະ ຈັ່ງຊັ້ນຢູ່ໃນ ເຮັດ ດີ ຈີ ນີ້ກໍເຂົ້າມາຮ່ວມເນາະ
ครับ ครับ อืม
ຢ່າງສະວ່າໃນຫັ້ນເນາະ ລະດັບຫົວໜ້າກົມເນາະ ເພິ່ນກໍກິນມານີ້ກ່ອນຂ້າພະເຈົ້າ ເພິ່ນກິນມາຄືວ່າສິບປາຍປີເນາະ ເອີ ຂ້າພະເຈົ້າສະຫງວນຊື່ຊະເນາະ ເພິ່ນກິນນີ້ ແລະເພິ່ນເອງກໍເລົ່າ ຂ້າພະເຈົ້າກໍຮູ້ສຶກ ເພິ່ນເລົ່າກິນສູດດຽວກັນ
อืม อ๋อ
ເຮົາກິນແຕ່ເຊົ້ານີ້ນະເນາະ ເຮົາກິນແຕ່ເຊົ້າ ແລະຂ້າພະເຈົ້າລອງເບິ່ງ ແລະຂ້າພະເຈົ້າບໍ່ກິນບໍ່ດື່ມນ້ຳບໍ່ຫຍັງອີກ ຢູ່ໄດ້ຮອດສາມໂມງ ບ່າຍສາມໂມງ
ครับ เหรอครับ
ເອີ ຢູ່ ແລ້ວລາວເອງກໍເວົ້າຢ່າງຢືນ ລາວເວົ້າເອງ ລາວເອງ ຜົມກໍບໍ່ໄດ້ຄຸຍກັບລາວ ເຫັນລາວວ່າກິນອັນນີ້ບໍ່ມັກຫິວເຂົ້າ ມັນຈະຢູ່ໄດ້
อืม
ກໍແປວ່າຫຍັງ ເພາະຮ່າງກາຍຂອງຄົນເຮົານີ້ ຖ້າວ່າມັນມັນຫິວນີ້ນະ ສະແດງວ່າ ມັນຂາດສານອັນນັ້ນອັນນີ້ແຫຼະ
ครับ อ่า
ແຕ່ວ່າຂ້າ ພະເຈົ້າກິນເຂົ້າໄປລອງເບິ່ງ ຢາກລອງເບິ່ງວ່າມັນ
ครับ
ມັນເກັ່ງສ່ຳໃດວະ
อืม
<laughs> ກໍແມ່ນແທ້ໆ ເນາະ ຢ່າງຊັ້ນຂ້າພະເຈົ້າກໍເປັນໝໍຜ່າຕັດແດ່ເນາະ ອາດຈະຢືນໃຊ້ເວລາຜ່າຕັດນີ້ກໍປະມານ ສີ່ ຫ້າ ຊົ່ວໂມງກໍມີເນາະ ຫົກ ຊົ່ວໂມງກໍມີ
ครับ อืม ครับ อื
ກໍໃນອາຍຸໄຂຂອງຂ້າພະເຈົ້ານີ້ກໍຄິດເອົາຫັ້ນແຫຼະເນາະ ຢູ່ໄດ້ສ່ຳໃດ ແລະມື້ກ່ອນໆນີ້ເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າໄປເມືອງແມດ ອັນນີ້ມີທີມງານນ້ອງໆເຊີນໄປກວດຄົນເຈັບ
ครับ
ແຕ່ໄປກວດແບບຊ່ວຍພວກອັນນາພວກຊົນເຜົ່າ ເນາະ ຢູ່ເມືອງແມດ ຂ້າພະເຈົ້າຂັບລົດແຕ່ເກົ້າໂມງເຊົ້າ
ครับ อืม
ຈົນຮອດແປດໂມງກາງຄືນເນາະ ແປດໂມງຄືນ
โอ้
ຕີເທົ່າໃດບໍ່ຈັກແປດໂມງ
สิบเอ็ด ชั่วโมง
ເອີ ແລະແປດໂມງຄືນຂ້າພະເຈົ້າກວດຄົນໄຂ້ແປດໂມງໄປຮອດທ່ຽງຄືນເນາະ
โอ้
ເອີ ຂ້າພະເຈົ້າເນາະ ພັກແຕ່ເວລາກິນເຂົ້າຊື່ໆເນາະ ແລ້ວ ຕື່ນເຊົ້າຂ້າພະເຈົ້າມາກັບມາອີກເນາະ ຈັ່ງຊັ້ນຂ້າພະເຈົ້າຄືວ່າບໍ່ເມື່ອຍ ຂ້າພະເຈົ້າກໍເຫັນວ່າ ໂອ້
อืม คุณหมอขับรถเองใช่ไหมครับ?
ຂັບລົດເອງ ລົດພັງເນາະ
<laughs>
ອັນກວກທາງໜ້າມັນມັນແລ່ນສີ່ລໍ້ແຕກເນາະ ມັນໄດ້ແລ່ນໄດ້ແຕ່ສາມລໍ້ ແຕ່ ຂ້າພະເຈົ້າຍັງສະບາຍ
โอ้โฮ อ๋อ
ຫຼາຍຄົນພວກນ້ອງໆຂັບລົດມານຳກັນ ເພາະຂ້າພະເຈົ້າບໍ່ມັກຂັບຂີ່ນຳຄົນອື່ນ ຂ້າພະເຈົ້າບໍ່ໄວ້ໃຈ ເພາະທາງມັນ ຍາກ
โอ้ โอ้
ຂ້າພະເຈົ້າເຊື່ອວ່າຂ້າພະເຈົ້າເອງຂັບໄດ້ດີຢູ່ ເພາະວ່າຮູ້ສຶກນີ້ ຄັນຄັນຄັນເຮົາ ຮູ້ສຶກບໍ່ດີ ເຮົາກໍບໍ່ໄປ
ยาก ยากเหมือนเหมือนไปหลวงพระบางไหมครับ?
ມັນອ່າມັນຈະຄ້າຍໆຫຼວງພະບາງມັນໂຄ້ງ ອັນນີ້ ກໍໂຄ້ງແນ່ ອັນນີ້ມັນຂຶ້ນພູເນາະ ຂຶ້ນພູມັນລົງ ຈັ່ງຊີ້ນຳ ເອີ
ใช่ อ๋อ อ๋อ
ຈັ່ງຊັ້ນເປັນລົດ four wheel ໄດ້ຈະຂີ່ໄດ້
ผม ผมเคยนั่งรถโดยสารจากเวียงจันทน์ไปหลวงพระบางเมื่อประมาณ
ເອີ ເອີ ເອີເອີ
สิบ ปีที่แล้ว
ເອີ
<chuckles>
ເອີ ນີ້ດີແລ້ວ ໃຄໄດ້ແລ້ວ ເອີ ຍາກໆ ຢ່າງຊັ້ນແຫຼະ ຕົວນີ້ມັນກໍຢັ້ງຢືນໃຫ້ເຮົາໄດ້ເນາະ ແລະກໍກໍໄດ້ມີໂຄງການຕື່ມ ມີໂຄງການຕື່ມເນາະ ທາງອັນນ່າການນຳຂອງອັນນ່າບໍລິສັດກາໂນນີ້ເນາະເພິ່ນ ກໍຢາກລະດົມຄົນເຈັບໜຶ່ງຊິມອບໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າເບິ່ງແຍງຕື່ມນະວ່າບົ່ງມະຕິແລ້ວ ແລ້ວກໍ
อืม ครับ อืม
ກວດເລືອດແລ້ວ ແລ້ວກໍເອົາຢາໃຫ້ກິນ ເພິ່ນກໍຊິຊ່ວຍອຸດໜູນສະໜັບສະໜູນນະ ແລະເບິ່ງເນາະ ເພື່ອເຮົາຊິມີເປັນເຂົາເອີ້ນວ່າ case study ຫຼື ວ່າເ ປັນຂໍ້ມູນສຶກສານີ້ເນາະຂ້າພະເຈົ້າ ກໍຍິນດີເດີ້ ຍິນດີ ຮັບໃຊ້ ອັນນີ້ເວົ້າທາງ ຊີ ອີ ໂອ ເບິ່ງຊິເຮັດຄືໄດ້ເນາະ ເພິ່ນ
อืม ครับ เออ ครับ ครับ
ເພື່ອວ່າອັນຍ້ອນຫ່ວງຈັ່ງຊີ້ເນາະ ຢາກຢາກຂໍອະນຸຍາດເນາະ ເພາະການຕະຫຼາດເພິ່ນກໍກວ້າງຢູ່ແລ້ວ ອັນນີ້ນີ້ ເ
อืม
ພາະ ວ່າເພິ່ນຜະລິດຢາມາເປັນຕ້ອງຢາກໃຫ້ຄົນກິນເນາະ ຜະລິດຢາສະໝຸນໄພຫັ້ນ
ครับ
ເນາະ ກໍເລື່ອງລະບົບອື່ນເພິ່ນກໍຄິດບັນຫາທີສອງດອກ ເພາະຢາມັນປອດໄພຢູ່ແລ້ວເນາະ ຈະເຮັດຈັ່ງໃດໃຫ້ຄົນໄດ້ກິນຫັ້ນນະເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາຊິໃຫ້ຟຣີໝົດມັນກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ ມັນກໍເລື່ອ ງສັດຈະທຳຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເຫດ ແລະຜົນຫັ້ນນະ ເພາະ ອຸປະກອນມັນກໍໄດ້ເຮັດໄດ້ໃຊ້ໄດ້ຫາເນາະ
ครับ <chuckles> ครับ อืม ครับ
ຜູ້ຜະລິດກໍເປັນຄົນງານ ເປັນຄົນງານມັນບໍ່ກໍໄດ້ ໄດ້ເອົາເງິນໃຫ້ ເຂົາໄດ້ ຈ້າງເຂົາຫັ້ນ ນະ
ใช่เราก็ต้องจ้างเขานะ <chuckles> ครับ
ເອີ ຄັນແມ່ນພວກເຮົາຊິໄປປູກເອງກິນເອງເພິ່ນຄືຊິໃຫ້ຢູ່ດອກເບ້ຍມັນຫັ້ນນະ ມັນກໍຊິ ຍາກທີ່ສຸດຊິເປັນກ້ອນ <laughs> ຊິເປັນຫຍັງເນາະ ອັນນີ້ຢາກໃຫ້ເຂົ້າໃຈຄືຈັ່ງຊັ້ນໝົດທຸກຄົນເນາະ
อืม ครับ
ພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນນຳກັນເນາະ ເອີ
อืม แล้วอย่างคุณหมอมีข้อเสนอแนะอะไรไหมครับ ที่คิดว่าอยากจะให้ผู้ใหญ่ของทาง Gano Excel เนี่ยได้รับทราบ หรือว่าได้เผื่อจะเอาไปเป็นข้อมูล แล้วก็ได้มีการพัฒนาขึ้น
ຕົວນີ້ນີ້ເນາະ ຂໍອະນຸຍາດອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະວ່າ
ครับ
ເຮົາຫຼາຍຄົນເຂົາກໍເວົ້າຫຼິ້ນເລີຍນີ້ ເຂົາກໍບໍ່ຢາກຫ້ອຍດາວອນ ທ່ານໝໍດາວອນ ເຂົາລຸ້ນສ່ຽວແນ່ກັບລຸ້ນອ້າຍ ລຸ້ນນ້ອງ ສ່ວນຫຼາຍບໍ່ມີລຸ້ນອ້າຍດອກ
อืม
ລຸ້ນນ້ອງ ເຂົາວ່າເອົາລອງມາໃຫ້ກິນໄດ້ດູ ເອີ ຄັນວ່າດີແທ້ນະ ຕົວນີ້ນະ ອັນນີ້ນີ້ຢາກໃຫ້ທາງວິທະຍາກອນລອງ
ครับ อืม
ຊ່ວຍຄຸຍກັບຄັນເທິງເບິ່ງ ຢາກໄດ້ຈັກສາມ ສີ່ ຫ້າຊຸດພຸ້ນແຫຼະ ເອີ ຊິເອົາໃຫ້ເພິ່ນນັ້ນ ຊິລອງຕິດຕາມເບິ່ງ
อืม
ເຂົາເຂົາບໍ່ເຂົ້າໃຈນະເນາະ ຄືຂ້າພະເຈົ້າຂໍໂທດຫຼາຍໆວ່າໄປຝຣັ່ງເສດບາງຢ່າງ ນີ້ເນາະ ມີເພື່ອນ
ครับ อืม
ຢູ່ພາກໃຕ້ຂອງຝຣັ່ງເສດເນາະຢູ່ ອາກເລີຍເນາະ ຂ້າໄປໄປຢາມບັດຂ້າພະເຈົ້າຢາກໄປມັກໄຊ ມັກໄຊມັນໃຕ້ສຸດກວ່າຫັ້ນອີກ
อ๋อ อ๋อ
ບັດນີ້ຜູ້ກ່ຽວບໍ່ສະບາຍເນາະ ບໍ່ໄງ ຂ້າພະເຈົ້າກໍຖືອັນນີ້ແຫຼະ ຖືຖົງຕົວນີ້ແຫຼະ ຢາ ກໍກິນ
เพื่อนคน คนลาวหรือคนฝรั่งเศสอ๋อคนลาว
ຄົນລາວ ຄົນລາວ ຄົນ ລາວ ຄົນລາວ ເຂົາຖືຢານີ້ໄປກິນ ວ່າເຫັນເຊົ້າມາກ່ອນຊິກິນກາເຟກໍກິນກ່ອນ ຫອຍເພິ່ນວ່າມັນຢາຫຍັງ ໂອ້ ຢາບໍ່ແມ່ນຢາດອກ ສະໝຸນໄພເພີ່ມພະລັງ ກໍໃຫ້ລາວກິນ ກິນມື້ໜຶ່ງ ມື້ທີສອງມາຄັກເດ້ ຢາດີເດ້ເນາະ ວ່າຊັ້ນ ເອີ ເອີ ກໍດີ
แค่วันที่สองเนี่ยนะ
ເອີ ເຮົາຄືດີຢູ່ເດ້ເນາະ ກິນກໍບໍ່ເຫັນມັນເປັນພິດເດ້ ໃຫ້ກິນປະມານຫົກກ້ອນ
เออ
ເຊົ້າແລງ ກິນຟຣີເດ້ເນາະ ຂອງຕົວເອງເປັນໝູ່ກັນ
ครับ
ໄປ ຊິພາໄປ ໄປເອັກຊັງໂປຣວັງເນາະ ອອກເອັກຊັງໂປຣວັງໄປມັກໄຊພຸ້ນ
อืม
ໄປກັບມາເມຍຕື່ນ ເມຍລາວຕື່ນ ແລ້ວວ່ານັ້ນໄປໃສ່ໄປຖອກນ້ຳຢູ່ສວນກໍຍັງຍາກ ເຊົາໂຟໆ ອັນນີ້ກິນມັນໄດ້ ຂ້າພະເຈົ້າກໍຕື່ນຄືກັນວ່າ ເອົ້າ ຄິດວ່າຊິບໍ່ໄດ້ໄປໃສແລ້ວ ລາວຂັບລົດເປັນຮ້ອຍກວ່າຫຼັກ ສອງຮ້ອຍຫຼັກພຸ້ນແຫຼະເນາະ ໄປກັບ
อ๋อ
ຈັ່ງຊັ້ນ ຂ້າພະເຈົ້າກໍເຫັນອີກເນາະ ເຫັນວ່າສັບພະຄຸນຂອງມັນຫັ້ນນະ ເວົ້າເລີຍຄືຂ້າພະເຈົ້າຂີ້ໂມ້ໂຄສະນາອວດເສື້ອ ບໍ່ແມ່ນເນາະ ຄັນໃຜຮູ້ຈັກຂ້າພະເຈົ້າເຊີນມາລົມໂລດເນາະ ເຊີນມາລົມວ່າ
ครับ เนี่ย
ໄດ້ ສ່ຳໃດ ບໍ່ໄດ້ໂມ້ຈັກໜ້ອຍ ເວົ້າຄືໂມ້ ມັນຄວາມຈິງໃສ່ວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ແລະ ຂ້າພະເຈົ້າມັກເວົ້າປົກໆຈັ່ງຊີ້ເນາະ ອ່າ
อืม ครับ
ອ່າ ສະໄຕຂອງໝໍຜ່າຕັດ ຂໍໂທດຫຼາຍໆເນາະ ຫຼາຍໆຄົນກໍເປັນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະເນາະ ຈະປົກໆໆໂລດແຫຼະເອີ
อืม
ຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ຢາກໄດ້ເນາະ ປຶກສາເບິ່ງເນາະ ເພິ່ນໃຫ້ໄດ້ໃສ່ກໍເອົາແຫຼະ
ครับ
ຊິລອງໃຫ້ຜູ້ທີ່ເພິ່ນຢາກຊີມນະ ເພິ່ນຢາກລອງອະ ຢາກຊີມລອງນະ ຊິເອົາໃຫ້ເນາະ ແລ້ວກໍຂຶ້ນໄປຢູ່ຄືຄືຜູ້ທີ່ຢູ່ເມືອງຝຣັ່ງນີ້ຄັບ ເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ບໍ່ໄດ້ໂທຫາລາວ ຄັນເອົາຢາກໄດ້ນີ້ກໍຊິໄດ້ສົ່ງຝາກໄປທາງຫງສາຍຫັ້ນແຫຼະເນາະ ທາງອັນໄປຄົນ ຫຼືວ່າກັບຄົນໄປເບິ່ງ ຂອງຂ້າພະເຈົ້າກໍຍັງກິນຢູ່ເດ້ນີ້ເນາະ ກິນດຽວນີ້ກໍໄດ້ ມື້ເຊົ້າກໍກິນແລ້ວນີ້ ກິນອີກກໍໄດ້ນະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ກິນອີກກໍໄດ້ ເພາະວ່າມັນເປັນຄັນອາຫານເສີມປະເພດຊັ້ນສູງນີ້ນະ ຫຼືວ່າ ສະໝຸນໄພຊັ້ນສູງ ມັນກິນໄດ້ເລື້ອຍໆເນາະ
ครับ ครับ จริงๆแค่มันขึ้นทะเบียนเป็นยาแต่ว่าคนที่ไม่ป่วยก็กินได้นะ
จังว่าหั่นแหละเดี๋ยวนี้หลายคนบ่เข้าใจเออ
เพราะว่าถ้าใครเคยฟังเทปในเรื่องที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วนะครับเรื่องสรรพคุณแล้วก็สารออกฤทธิ์ทางยาของเห็ดหลินจือเนี่ยท่านจะทราบเลยว่ามันมีสารออกฤทธิ์ทางยาที่เยอะมาก
เออ เออเออเออ เออ แม่นแหละ
หลายกลุ่มนะครับ ก็เลยเป็นประโยชน์นะฮะ
จึงว่าอันขออันอันนั้นพี่ขอนั่นเด้ออันที่ว่าอันน้องน้องเสนอนะ
ครับ อ๋อ
เป็นอันนั้นนะ
คลิปเหรอครับ
เออคลิปที่ว่าน้องเคยเสนออยู่ไสก็ได้นะที่ว่าเว้าออกมานะมีบ่ที่ของน้องหั่น
อ๋อ มีครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เปิดให้ดู
อยากเอาไปเพราะว่าสิเอาไปให้นครหลวงบ่อยากขอเอาไปเสียไปอันให้เขาได้เบิ่งเรื่อยๆเรื่อยๆเขาเขาอยากเข้าใจนะ
อ๋อ อืมได้ครับเดี๋ยวจัดการ
เพราะเสื้อเสื้อลายตัวนี้เสื้อลาย
<laughs> อืม อ่ะครับอ่าวันนี้เราก็ได้พูดคุยนะครับแล้วก็ถือว่าได้มีโอกาสที่เราโชคดีมากเลยเพราะว่ามันยากนะครับที่เราจะได้สัมภาษณ์คุณหมอที่เป็นนายแพทย์แผนปัจจุบันแต่ว่าท่านมีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งเป็นเอ่อสมุนไพรเป็นยาแผนโบราณนะครับก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับคนละมุมมองอะนะแต่ก็สามารถที่จะใช้ร่วมกันได้นะครับยังไงก็ตามแต่นะครับบริษัทก็หวังว่าเราจะเข้ามาในสปปลาวแล้วก็มีเอ่ออาจจะมีการทำงานร่วมกันนะครับอย่างที่คุณหมอพูดเมื่อสักครู่นี้ในเรื่องว่าอาจจะมี
ครับครับ
case study หรือว่าอะไรหรือเปล่าตรงนี้เราเราเตรียมคิดไว้อยู่แล้วนะครับเราอาจจะมีการเอ่อทำงานร่วมกันลักษณะของการเก็บข้อมูล
ครับครับ
นะครับว่าใช้ยาตัวนี้ในผู้ป่วยที่เขาป่วยเป็นโรคต่างๆแล้วเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นในเรื่องของโอกาสในวันข้างหน้าต่อไปต้องติดตามกันต่อไปนะครับในส่วนของวันนี้ผมณัฐวัฒน์ จิโรจน์พงศ์แล้วก็บริษัท Gano Excel นะครับต้องขอขอบพระคุณท่านหมอดาวอนมากนะครับที่มาให้โอกาสพวกเราแล้วก็ได้แชร์ประสบการณ์ได้พูดถึงมุมมองนะครับนะครับแล้วก็วันหลังเราก็จะกลับมาพบกันใหม่นะครับแล้วก็อาจจะมีการสัมภาษณ์ท่านผู้ที่มีประสบการณ์นะครับมีความเกี่ยวข้องกับ
ขอบใจอะไรเจ้าเจ้า ครับ
Gano Excel แบบนี้เรื่อยๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ